วันนี้เราก็จะมา เล่นอะไรอะ ดาวน์โหลดเกม อะไร เลโก้ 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 เลโก้
ไม่ครับไม่ใช่เลโก้เราจะมาเล่นเกมเลโก้
ฮ่าแล้วมา
ซุปเปอร์แมน
อาบู อาบูลาบา อาเลโบ ทำไมของมึงเร็วจัง โอ้ยขี้โอโอ้ยขี้โอตุเตะ เช็คทองลงอือ กดไม้ กดคลิก กดแบท กดแมนกดแบทเอ็นเดโบ มึงเอาแค่นี้ของกูเอาแบทแมนเด็ดเด็ดเร็ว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  ไม่รู้อะไรละ แต่ก็เอาไปให้หมด ไอพี่บึม พี่บิม พี่บึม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 
ไปเล่นห้องแล้ว
พี่บัมพี่บอมพี่แบมพี่บิมผู้บัมพี่แอ
แสดงมันเปลี่ยนตัว
เอาเปลี่ยนไปอีก
ยาวเออ
เปลี่ยนไปอีกเปลี่ยนไปอีก ตัวเรากูตาม เอามาเลยเอา ตายอยู่เลย ตายแน่นัดนี้ตายแน่ โอเค ก็เอา N O N O N O เปลี่ยนก่อนแล้วเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
ชิบหายแล้ว <laughs> นิดเดียวนะ
นิดเดียวอ่ะ
แต่ตายซะก่อน
จะตายซะก่อน เอา ตายได้ไงมันเป็น โคตร
เอากลับไปเถอะ
เอา อันนี้มากรีดอยู่
ยัง
แต่ไม่เป็นไร เอาขึ้นเลยเอาขึ้นมึงเอาขึ้น มึงเอาขึ้น ทงเวลากับ ไอ้เจ้านี่ไว้ก่อน
เฮ้ยปืนกลลืมเลย ปืนกลมันนู้นไง ปืนกล เอาปลาเลย
ตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ
ชิบหายปลา
นี่เจืออะไรอ่ะ
เอา
ไม่รู้
ไม่เลย
โอ้เราเหรอ
โอเลออนเทมปลา เอ้ยตายอะทำไมอะได้ไงวะ นี่ เฮ้ยมันได้สายฟ้า โคตรโกงอยู่อะ ปลาครับปลา
เอาปลาไปแดกเว้ยเราได้แล้ว
ย่า เอาตายสิก่อนที่ตายได้ก่อนตายได้ก่อนตายโอเค
เลเซอร์ฟิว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 
ตายแล้ว
ตัวกูถือปลาอยู่คนเดียว ต่อไปเราจะเปลี่ยนตัว เอาแบทแมนครับกับเจ้าตัวนี้กับแฟลช
ก็ลองก็ลอง เราจะไม่เที่ยว ลอง
ฉันใช้วิธีนะเนี่ย
แพ้อยู่แล้ว
ยังไม่ได้โชกเลย เอาไปเลย ดาวกระจายแห่งยุติธรรม เลเซอร์แห่งยุติธรรม ซุปเปอร์ความเร็วแห่งยุติธรรม ดาวกระจาย
ไป
เปลี่ยนตัวทันเลยละ อัตราเลเซอร์ ตาเลเซอร์ ตาเลเซอร์ เจอเอ้ย ลบเลย เติม
แกตายอยู่แล้ว
เติม เติม เติมเฮ้ย
ฉันไปเอาของชั้นบนดีไอ้โง่
จะ
เหมือนชีวิตมันไว้
ฉันต้องเปลี่ยนเป็นแฟลช เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว โดดสูงมาแล้วโอ้ยแบทแมนเถอะ ไม่เอาอีออแฟลช ฮึบปั๊บฮึบปั๊บ โอ้ยปืนมันได้ปืนแล้ว โอ้ย
ปืนปืนปืน
ฉันจะใช้
เย้
ยิง ยิง
ยิง
ยิง
ยิงยิงอ่าฮะ
ยิงตายเลย ยิงสองนัดตายเลย
สองนัดตายเลยสองนัด
เฮ้ย ไอ้บอลไอ้กะ ไอ้แพรและดาดี อาสนุกได้อีกเฮ้
เฮ้ เที่ยวลงด้วยมัน
บนจะไลเจอร์
ฟิวหนุ่มด้วยเลเซอร์ ปืนร้อยอะไรจัดเลย
อย่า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  ดาวกระจายดาวกระจาย เอามันหายไปไหน
มันเจ็บกันแน่เจ็บ
เนี่ยลงจริงนี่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 เอาลงเลย
ก็ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ